The question is, do you have it in you to make it epic?
วิดีโอนี้จะมีการพูดถึงในเรื่องของ Furiosa A Mad Max Saga ในช่วงต้นด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปให้ไวที่สุดนะ Furiosa A Mad Max Saga เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 5 ในแฟรนไชส์ Mad Max ซึ่งถ้ารวมสื่อบันเทิงอันอื่นด้วยนะครับ จากวันนี้ก็จะมี comic ที่เป็นเหตุการณ์ก่อนภาค Fury Road และ Mad Max เวอร์ชันเกมที่วางจำหน่ายในปี 2015 เนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดจะมีตัวเอกเป็น Max Rockatansky ทว่า Furiosa A Mad Max Saga จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ขยับตัวเอกให้มาเป็น Furiosa แทน โดยเรื่องราวจะโฟกัสไปที่ต้นกำเนิดของเธอครับ ตั้งแต่ที่เธอยังเป็นเด็ก อาศัยอยู่ใน Green Place กระทั่งถูกลักพาตัวออกมา จนนำไปสู่ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 7,000 วัน ก่อนที่เธอจะหวนคืนสู่ผู้คนจากดินแดนบ้านเกิดใน Mad Max Fury Road
How long has it been?
7,000 days, plus the ones I don't remember.
ภาพยนตร์ spin-off เรื่องนี้จะเป็นหนังภาคแรกที่มีการหยิบเอาตัวละครและก็ location ในภาคก่อนหน้ามาตีแผ่ขยายจักรวาลให้เห็นที่มาที่ไป แตกต่างจากไตรภาคแรกที่ตัวละครกว่า 99% จะไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย ยกเว้นพระเอกที่จะยังเป็นแกนหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องครับ กับ JDDR นักบินที่ปรากฏตัวใน Mad Max ภาค 2 และก็ภาคที่ 3 การใช้ชื่อ A Mad Max Saga ก็เสมือนเป็นการเปิดจักรวาลของแฟรนไชส์นี้อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เพื่อให้เข้ากับความนิยมในแนวทางการสร้างภาพยนตร์ในยุคปัจจุบันที่มักจะมี universe ของตัวเอง เช่น Monsterverse MCU หรือว่าจักรวาลที่กว้างใหญ่มากๆของ Star Wars เท่าที่ผมไปค้นมาเขาบอกว่าจอร์จมิลเลอร์ใช้เวลา 15 ปีในการเขียนบท แล้วก็เรื่องราวให้กับ Mad Max Fury Road ครับ รวมไปถึง backstory ของตัวละครสำคัญทุกตัวในเรื่อง ซึ่ง Furiosa ก็คือหนึ่งในตัวละครเหล่านั้น เราจะได้เห็นการเติบโตของเธอ วิธีการเอาตัวรอด และก็การแก้ไขสถานการณ์ไต่ลำดับขึ้นมาจนได้รับการยอมรับจาก Immortan Joe กับบทสรุปที่เป็นเสมือนปลายเปิดเอาไว้ จนทำให้หญิงสาวกลายเป็นบุคคลในตำนานที่จะถูกเล่าขานไปยังคนยุคต่อไป บทพูดของ Furiosa จะน้อยจริงครับ ตามที่ข่าวออกมานะครับที่ระบุว่าอัญญาเทเลอร์จอยจะมีบทพูดแค่ 30 บรรทัดเท่านั้น อย่างไรก็ตามความเป็นไปของเธอจะถูกเล่าผ่านการกระทำและสถานการณ์มากมายที่สามารถเป็นภาพจำเป็น moment ที่มีคนพูดถึงได้เลยครับ และความโดดเด่นของ Furiosa จะไม่เฟี้ยวเท่านี้ถ้าไม่มีตัวร้ายอย่างเดเมนทัส
I am the Great Dementus, and I rule the wasteland like
เดเมนทัสเคยปรากฏชื่อครั้งแรกใน Mad Max เวอร์ชันเกมนะครับ ในตอนที่ Max ได้เจอโฮปตัวละครที่ถูกขังเอาไว้ภายใน Gas Town เธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากสงครามนิวเคลียร์ทำลายล้างโลก เธอที่รอดมาได้ก็ออกเดินทางไปพร้อมกับดรดีซึ่งเป็นชื่อย่อของดรเดเมนทัส โฮปจะบอกตำแหน่งหลุมฝังศพของดรดีซึ่งที่นั่นเราจะได้รถ Demented Chariot มาครอบครอง เดเมนทัสรับบทโดยคริสเฮมเวิร์ธซึ่งส่วนตัวผมมองว่า ถ้าคุณผู้ชมดูเขาแสดงเป็นเทพเจ้าสายฟ้ามาหลาย ๆ เรื่อง มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ที่จะลบภาพทอออกไป กระทั่งเมื่อเขารับบทเดเมนทัสมันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมก็ยังลบภาพทอออกไปได้ไม่หมดนะ แต่จะมองว่าเดเมนทัสเป็นเสมือน variant ของทอที่ชั่วร้ายมาก ๆ และก็ไม่มีพลังสายฟ้า เดเมนทัสจะถูกเน้นย้ำให้เห็นถึงความโหดร้ายบ้าระห่ำแต่ว่าในขณะเดียวกันหมอนี่ก็เป็นคนมีไหวพริบและก็ฉลาดมากพอที่จะต่อกรกับศัตรูและก็เป้าหมายของตนเอง ตัวละครนี้โดดเด่นไม่แพ้ Furiosa เลยครับ และส่วนตัวผมมองว่าการที่ตัวเนื้อเรื่องมีการหยิบเอาความขัดแย้งและพร้อมท้าชนกันระหว่าง warlord ทั้งสองคนมาเป็นปมของเนื้อเรื่องนั้นเป็นไอเดียที่ฉลาดมากๆ และเราจะไม่เคยเห็นบริบทแบบนี้ใน Mad Max เรื่องไหนมาก่อน เกี่ยวกับเอกลักษณ์อีกข้อที่ว่าด้วยฉากไล่ล่าบนถนนโลกันก็ทำออกมาได้ถึงใจดีครับ มีลูกเล่นใหม่ๆให้เราได้ตื่นตาตื่นใจเสมือนเป็นการยกระดับฉากไล่ล่าให้มีสีสันใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาจากภาคก่อนหน้า การใช้เทคนิคถ่ายทำที่สร้างมุมมองภาพที่ smooth ขึ้น การเลือกมุมกล้องที่ส่งเสริมฉากบดขยี้กันบนถนนก็ทำออกมาได้ดีสะใจแฟนๆ Mad Max แน่นอน นอกจากนั้นมันยังมีเนื้อหาส่วนขยายอื่นๆที่ให้เราได้ทำความเข้าใจจักรวาลของหนังได้มากขึ้นด้วย เช่นบริบทสามเหลี่ยมแห่งอำนาจระหว่าง Gastown Bullet Farm แล้วก็ The Citadel จุดยืนและเป้าหมายที่ชัดเจนของ warlord ทั้งสองคนนะครับ โดยเราจะได้เห็นแง่มุมของ Immortan Joe ที่ยอมเจรจาได้ เมื่อเขาเล็งเห็นถึงประโยชน์ในการสืบทอดทายาทของตนเอง การกระทำในภาคนี้ก็ตอกย้ำตัวตนของเขาใน Fury Road นะครับว่าทำไม Immortan Joe จึงหวงแหนภรรยาทั้ง 5 คน หรือแม้แต่ศรัทธาของเหล่า War Boy ที่ถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า พวกเขาวนเวียนอยู่ในวัฏจักรเกิดดับจนกว่าจะตายอย่างสมเกียรติและมุ่งหน้าสู่วาฮาร่าศรัทธาอันแรงกล้าส่งผลให้เด็กชายแห่งสงครามเหล่านี้ยอมทำทุกอย่างตามคำสั่งของ Immortan Joe ฉะนั้นโดยสรุปเกี่ยวกับ Furiosa A Mad Max Saga ถ้าคุณผู้ชมดูภาคแรกมาแล้ว และชอบบรรยากาศชอบไวท์ของ Mad Max คุณผู้ชมก็จะรักหนังเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันนะครับข้อสังเกตก็มีเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องความรุนแรง หลาย ๆ แนวคิดและการกระทำของเดเมนทัสนั้นโหดร้ายครับภาพยนตร์เรื่องนี้จึงไม่เหมาะกับเด็ก ๆ เอาล่ะวิดีโอนี้ยังไม่จบนะ ถ้าว่าเนื้อหาต่อไปจะเป็นประเด็นเนื้อเรื่องหลังดูจบ ฉะนั้นผมแนะนำให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูกดหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ Advice ครบเครื่องเรื่องไอทีก็ต้องที่นี่เท่านั้น กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และ gaming gear มากมายที่มีสินค้าใหม่ๆ ราคาคุ้มค่า และยังสามารถใช้ส่วนลดพิเศษด้วยโค้ด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนติดกันนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Hover 2.0 แว่นกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แว่นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Ophtus ที่ใช้วัสดุนิตินอล วัสดุทางการแพทย์คุณภาพสูงนะครับ โดยดีไซน์ยอดนิยมทว่าเป็นกรอบแว่นที่ทนทานกว่าใครเพื่อน การันตีความปลอดภัยและความแข็งแรงในราคาเพียง 2,490 บาทรวมเลนส์สั่งซื้อได้แล้วทั้งทางหน้าร้านและก็ Official Page ของ Ophtus นะครับ History Men หรือว่าเหล่า Wordburger ชายหญิงที่ปรากฏในจักรวาล Mad Max จะเป็นผู้ทรงปัญญาที่พยายามเก็บรวบรวมองค์ความรู้มากมายจากโลกยุคก่อน แล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ชาวเวสต์แลนด์ครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลองค์ประกอบของน้ำตา และประเด็นความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ตัวละครที่เป็น warlord มักจะเก็บรักษา Wordburger เอาไว้ในกลุ่มเสมอ เพราะว่าคนเหล่านี้จะคอยให้ข้อมูลกับพวกเขา ซึ่งนอกจากข้อมูลองค์ความรู้นะครับเหล่าวีรกรรมสำคัญของวีรชนมากมาย ก็จะถูกบันทึกและเล่าต่อไปยังประชาชนรุ่นต่อไปด้วย เช่นวีรกรรมของ Furiosa ที่ทิ้งเป็นปลายเปิดเอาไว้เกี่ยวกับจุดจบของเดเมนทัสในตอนท้าย หรือว่าต้นกำเนิดของนักและการเสียสละของเขา เวิร์ดเบอร์เกอร์จะมีบทบาทในฐานะคนเล่าเรื่องให้กับคนดูและก็ผู้อ่านอีกด้วยครับนั่นทำให้เราจะเห็นพวกเขาได้ทั้งเวอร์ชันภาพยนตร์และก็ใน comic สโครทัสลูกชาย1ใน 3 คนของ Immortan Joe ที่ไม่ปรากฏใน Mad Max Fury Road จะมาปรากฏตัวในภาคนี้ โดยนักแสดงที่จะมารับบทก็คือจอช เฮลแมนที่เคยแสดงเป็นสลิทคู่หูของนักนั่นเองสโครทัสจะเป็นตัวร้ายใน Mad Max เวอร์ชันเกมนะครับ และหมอนี่จะตายด้วยฝีมือของ Max แต่ว่ายังไงก็ตามเท่าที่ผมไปค้นเจอเขาบอกว่าจักรวาลของเกมจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์นะครับ ซึ่งจะเป็นการตัดสินใจของ Warner Bros. Interactive Entertainment บนความเชื่อที่ว่าการแยกออกจากกันจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นมากกว่า และพวกเขาก็เห็นตัวอย่างความสำเร็จมาแล้วจากซีรีส์ Batman Arkham ข้อเท็จจริงบางอย่างที่เปิดเผยในเรื่อง เช่นจำนวน War Boy 972 คนที่ปรากฏตัวออกมาเพื่อแสดงความพร้อมให้ศัตรูได้เห็นว่า พวกเขาไม่กลัวความตาย หรือว่าโอกาส 3 ครั้งที่เหล่าภรรยาจะได้รับอนุญาตให้ตั้งครรภ์ถ้าลูกที่เกิดมาไม่สมบูรณ์หรือว่ามีความผิดปกติเกิน 3 ครั้ง พวกเธอจะถูกส่งให้ไปทำหน้าที่ให้นมแทน เพโทเรียนแจ็คเป็นตัวละครที่มีความเท่ เป็นคนดี แต่ว่าบทสรุปของเขาไม่สวยหรูสักเท่าไหร่ครับ แจ็คจึงเป็นตัวละครที่ผมแอบเสียดายนะ แต่ก็คิดว่าเราอาจจะได้เห็นประวัติของเขาเพิ่มเติมในโปรเจกต์ spin-off อื่นๆ แม็กซ์จะมีปรากฏตัวในเรื่องด้วยเช่นกัน ซึ่งต้องย้ำว่าถ้าผมเข้าใจถูกนะ สังเกตจากมุมกล้องที่เลือกใช้และก็รถประจำตัว ผมจึงมองว่าแม็กซ์อาจจะเป็นคนที่ช่วยพา Furiosa ไปส่งที่ซิตาเดลในตอนที่เธอได้รับบาดเจ็บจากการหลบหนีออกมาจาก Bullet Farm Green Place ในช่วงต้นเรื่องก็มีความสมบูรณ์พร้อม ทั้งน้ำ อาหาร และก็ระบบไฟฟ้าพลังงานลม ที่นี่จึงเป็นดั่งอาณาเขตที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามนิวเคลียร์ แต่ว่าทีมสร้างก็ยังเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการล่มสลายของที่นี่เอาไว้เฉลยในหนังหรือว่า comic ถัดๆไปครับ สงครามการต่อสู้ระหว่าง Immortan Joe และ Dementus ก่อเกิดเป็นอีเวนต์สงคราม 40 วันเหนือแดนร้าง แต่ทว่าในเรื่องก็ไม่ได้เล่าลำดับขั้นของเหตุการณ์สงครามนะครับว่าทั้งสองฝ่ายใช้กลยุทธ์อะไรบ้าง ข้ามไปอีกทีก็คือจุดที่ Dementus พ่ายแพ้ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น 40 วันที่เว้นว่างเอาไว้ ประวัติต้นกำเนิดของ Dementus ที่มาของ Praetorian Jack และก็บทบาทของ Max ในช่วงเวลานี้ ก็จะยังเป็นประเด็นปลายเปิดที่สามารถเอามาต่อยอดได้หมด ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์จอเงิน ซีรีส์ comic หรือว่าแม้แต่เกมภาคใหม่ ส่วนตัวผมก็ดีใจแทนแฟนๆ Mad Max นะครับ แม้จะยังไม่มีข่าวสารยืนยัน แต่ก็คิดว่า Mad Max Universe น่าจะไปต่อได้ และคงจะมีเรื่องราวใหม่ๆ ให้เราได้ติดตามกันอีกยาวๆ ข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมล่ะครับดู Furiosa A Mad Max Saga จบแล้วคิดยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้บ้าง ชอบอะไรที่สุดในเรื่องหรือว่าไม่ชอบองค์ประกอบไหน ก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เหมือนเช่นเคยนะท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ